เออฮึตัวละครกระจอกกระจอกแบบเธอคิดว่าจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอคิดอะไรอยู่ถึงได้มาสู้กับฉันน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนี่เปล่าแพ้ท่าก็ไม่แพ้เนี่ยสายฟ้าเนี่ยทำอะไรของแกเนี่ยคิดว่าทำแบบนั้นแล้วฉันจะกลัวงั้นเหรอฮะหยุดทำท่าปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแล้วมาสู้กันสักทีได้หรือเปล่านะฮะคิดว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วแกจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนอะไรของแกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง kafka ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับที่คนส่วนใหญ่นิยมเปิดมาเล่นมากที่สุด ซึ่งล่าสุดก็คือนางติด meta มาหลาย patch แล้ว แต่ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคนถึงนิยมเล่นกันขนาดนี้ เพราะว่านางนั้นเซ็กซี่มาก สาบานสิครับว่าทุกคนไม่เคยกด control แล้วก็เดินกันอะ เอาจริงๆ คนเล่น kafka ก็มีอยู่ สอง แบบเลยครับ แบบที่ หนึ่ง คือเล่นเพราะนางโหดมาก โหดชิบหายเลย บางทีมอนแม่งแบบ <laughs> ฉันน่ะไม่มีจุดอ่อนไฟฟ้าแกมันก็กระจอก เฮ้ย เดี๋ยวเอาอีกแล้วเหรอ และแบบที่ สอง ก็คือสายภัยสังคมแบบผมนี่แหละครับ <laughs> มันมี kafka ครับ เหยียบผมหน่อย เหยียบผมหน่อย เอาจริงไหมถ้าผมจัดอันดับเอลของตัวละครในเกมได้ผมให้ เอส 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 ไปละ แล้วก็เรื่อง gameplay ผมก็ขอยกให้ kafka เป็นตัวละคร เอ เอฟ เค Auto Game Farming เลย ปั้นดีจัดทีมเป็นแม่งผ่านได้ทุกคอนเทนต์อะอย่างกิจกรรมล่าสุดผมเปิด auto เล่นไปได้เกือบแสนแต้ม แต่ว่า เอ็ม โอ ซี นี่ก็นิดหน่อยนะครับ ยังกด auto ไม่ได้ หรือเพราะผมกากวะ แล้วก็ขออธิบายเพิ่มสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ damage ต่อเนื่องแล้วก็การโจมตีต่อเนื่องหน่อย damage ต่อเนื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็น damage พวก debuff ประเภทธาตุเช่นช็อตไฟฟ้า เผาไหม้ลมเฉือน พวกนี้ส่วนใหญ่จะมาจาก path ประเภทลบล้างหมดเลย ส่วนการโจมตีต่อเนื่องก็คือการที่เราโจมตีแล้วก็ตัวละครในทีมของเรามี passive หรือว่าพรสวรรค์ในการโจมตีต่อเนื่อง ตัวละครเหล่านั้นจะทำการตีสวนขึ้นมาครับ เช่นเฮอร์ตาโทพาสไม่ก็ด็อกเตอร์เรโชถ้าถามว่าผมบอกทำไมในเมื่อมันก็เป็นความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว ใช่ครับ ผมไม่รู้ แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนทำ Kafka Mewing Build ในปัจจุบันกันดีกว่า ซึ่งก็ไม่ได้ปั้นยากอะไรเลยครับ ในส่วนของ Light Cone สี่ดาวนั้นผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็นฝันดีครับน้อง ไม่ก็ของแซมโปก็ได้ หรือถ้าใครมีประจำตัวก็อ่านั่นแหละ มันก็ต้องใส่อยู่แล้ว ยกเว้นซะว่าคุณจะหลุดเลส่วน relic ก็ใส่ไอ้นั่นน่ะไอ้หน้ากากวิลแก๊ก stat ก็ใส่ เอ ที เค ไปให้หมดเลยก็ได้ครับ แต่ว่ารองเท้า speed แล้วก็ลูกแก้วไฟฟ้านะ ทีมส่วนใหญ่ที่นิยมก็ kafka แซมโปแบ็กสวอนแล้วก็ตัว support สักตัว อันนี้ใครนะ และที่เหลือก็ได้เวลาบรรเลงครับ
All my fellas. All my fellas. All, all my fellas. All my fellas.